วันที่ 9 มีนาคม 2566 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายเอกภพ จันทร์เพ็ญ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 2 สุพรรณบุรี และคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผลงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปี 2566 ระดับเขต ร่วมลงพื้นที่ชมการสาธิตการปฏิบัติภาคสนามในการเผชิญเหตุอัคคีภัย โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ ศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี